ต่อไปนะครับ เชิญท่านนายแพทย์วีระพันธ์สุวรรณมัยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับเพื่อนๆสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยสมาชิกวุฒิสภาครับและเป็นแพทย์ด้วยครับ เรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับการแพทย์โดยตรงโดยส่วนหนึ่งซึ่งเพื่อนๆยังไม่ได้อภิปรายกันในหลายส่วนนะครับ ก่อนอื่นผมขอแสดงความเสียใจกับ ญาติผู้สูญเสียทุกท่านนะครับทั้งสูญเสียชีวิต บาดเจ็บแล้วก็สูญเสียทรัพย์สินนะฮะไม่ว่าจะเป็นบ้านซึ่งตอนนี้หลายๆคนเนี่ยกลับเข้าบ้านไม่ได้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่สำคัญคือขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับตอนนี้ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับกำลังระดมกำลังกันเพื่อช่วยเหลือ ทุกอย่างอย่างเต็มที่นะครับ ท่านประธานครับท่านจะเห็นภาพในอินเทอร์เน็ตที่มีแพทย์ ผ่าตัด อยู่ที่กลางแจ้งผมเชื่อว่าเพื่อนๆสมาชิกทุกคนก็คงเห็นนะครับ มีแพทย์ที่ทำคลอดในห้องคลอดที่ ยังไงก็ทำไม่เสร็จฮะ <coughs> ลองนึกสภาพตัวเราเองเป็นคนที่ติดอยู่ในตึกที่กำลังแผ่นดินไหว อยู่นะครับ ทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย วิ่งหรือหนีหาทางรอดให้ชีวิตนะครับ แต่แพทย์พยาบาลเหล่านั้นครับไม่หนีเลยครับ มีเสียงมีคลิปบางคลิปบอกว่ามีเสียงออกมานะครับบอกว่าแล้วคนไข้จะทำยังไง อันนี้ก็คือแสดงถึงจิตวิญญาณของความเป็นแพทย์อย่างดีนะครับซึ่งพวกเราถูกสอนมาให้เป็นแบบนั้นนะครับ เป็นคนอื่นนี่หนีออกจากตึกหมดแต่ท่านจะเห็นภาพมีแพทย์มีพยาบาลแบกผู้ป่วยขึ้นหลัง แล้วเข็นช่วยกันเข็นออกมานะครับไม่คิดถึงชีวิตตัวเองเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเชื่อว่า <coughs> ผมต้องพูดในสภาแห่งนี้เพื่อเพื่อให้ทุกเราทุกคนได้นึกถึงแพทย์พยาบาลเหล่านั้นด้วยนะครับ ตอนนี้ผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ครับท่านประธานครับ มันกระทบพวกเราทุกคนแล้วนะครับ เพราะว่าตึกอาคาร โอ พี ดี ที่รับผู้ป่วยต่างๆตอนนี้ หลายตึกใช้การไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้คนเจ็บไข้ได้ป่วย ลำบากอีกแล้วครับ ซึ่งผมเชื่อมั่นนะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่ครับ แต่ว่าความพยายามนั้นน่าจะต้องให้ดีดีไปกว่านี้เราน่าจะมีแผนการรับมือรองรับที่ดีไปกว่านี้นะครับ เมื่อสักสิบกว่านาทีที่แล้วผมได้ทราบข่าวล่าสุดครับว่า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เกิดเรื่องอพยพคนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้ผมเชื่อว่าอาจจะมีปัญหากับ <coughs> พวกเราไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ปัญหาทางการแพทย์ที่เราจะพบหลังจากนี้ครับท่านประธานครับเพื่อนๆสมาชิกครับตอนนี้มีใครเวียนหัวไหมครับ ผมได้ได้ข่าวว่าหลายท่านยังรู้สึกเวียนหัวยังรู้สึกว่า เหยียบบนพื้นแล้วมันยังเคลื่อนไหวอยู่ ก็จะบอกนะครับว่าตอนนี้เขาเรียกว่า earthquake dizziness คือเป็นอาการที่เกิดจากหลังแผ่นดินไหวนะครับ ไม่แปลกนะครับที่ท่านจะมีอาการเหล่านี้นะครับ พอมีการสำรวจบอกว่า อาการเวียนหัวหลังจากเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยพบได้ประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นอยู่ตอนนี้ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ และท่านจะหายเมื่อไหร่ ประมาณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นี้ท่านจะหายนะครับ <coughs> ข้อมูลเหล่านี้ครับผมเชื่อว่ากระทรวงสาธารณสุขน่าจะบอกประชาชนด้วยเพราะว่า หลายคนเครียดแล้วว่าเฮ้ยทำไมยังเวียนหัวอยู่ยังไม่หายสักทีนะครับผมผมรู้สึกว่าการสื่อสารเรื่องเหล่านี้ <coughs> น้อยไปหน่อยหนึ่งนะครับ ปัญหาที่สองครับคือปัญหาเกี่ยวกับฝุ่นละออง ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตึกถล่มลงมาสามสิบชั้นเนี่ยนะครับฝุ่นละอองเต็มบริเวณนั้นนะครับบังเอิญว่าหลานผมเนี่ยอยู่ในบริเวณดังกล่าว ถ่ายรูปออกมานี่คือเหมือนในหนังตึกถล่มที่เราเห็นกันอาร์มาเกดดอนอะไรประมาณอย่างนั้นเลยนะครับ ซึ่งปัญหาฝุ่นละอองเนี่ยจะมีปัญหาต่อไปนะครับ ยังโชคดีครับที่หลังจากวันนั้นวันหนึ่งฝนตกนะครับ ซึ่งมันจะเลยชะล้างฝุ่นออกไปเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องฝุ่นเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทางสาธารณสุขควรจะ เตรียมการเอาไว้ด้วยนะครับหลังจากเรื่อง แผ่นดินไหวแล้วมีตึกถล่มนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดกันมาก่อน ประเด็นที่สามคือประเด็นสำคัญเลยครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้ ใครๆก็เครียดนะครับ บางคนเนี่ยไม่ใช้ชีวิตได้ไม่ปกติเลย การที่เราจะขึ้นไปอยู่บนบ้านเราบนคอนโดเราเนี่ย ผมว่านอนไม่หลับนะครับตอนนี้ ใครที่อาศัยอยู่บนคอนโดสูงๆเนี่ยคงจะไม่กล้าขึ้นไปโดยส่วนใหญ่ ถ้าขึ้นไปก็คงจะนอนไม่หลับนะครับเพราะว่าฝันฝันผวานะครับ เรื่องเหล่านี้การสาธารณสุขคงจะต้อง มาช่วยโดยเร็วนะครับ สายด่วนสุขภาพที่เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตต่างๆ ควรจะแจ้งให้ประชาชนได้ทราบแล้วก็ใครที่มีความเครียดมากๆควรจะต้องได้รับการบำบัดนะครับ ทางสาธารณสุขได้เตรียมไว้แต่ผมเชื่อว่าการประชาสัมพันธ์ท่านยังน้อยไปหน่อยหนึ่งนะครับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ก็ย้ำได้แล้วครับว่าประเทศเราไม่มีความพร้อม ทุกด้านเลยนะครับเกี่ยวกับแผ่นดินไหวในการรับมือทั้งสาธารณสุขด้วยการบำบัด การเฝ้าระวังและการฟื้นฟูประชาชนนะครับเพราะฉะนั้น อยากจะให้ใช้ เหตุการณ์ โศกนาฏกรรมครั้งนี้เป็นบทเรียนเพื่อให้เราเติบโตขึ้นนะครับและขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ที่สำคัญนะครับปัจจุบันมี fake news มากนะครับการส่งต่อ fake news เนี่ยจะทำลายสุขภาพจิตให้มากขึ้นไปอีกนะครับก็ขอฝากไว้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วก็ประเทศไทยยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ